ทีมงานทอมขอนแก่นรอน้ำหนักครับ สามจุดศูนย์ ครับ
ครับ สำหรับปลา ครับอึ่งรอบเช้าที่รอชั่งนะครับหมดเวลาการแข่งขัน มารอชั่งอยู่ที่กองอำนวยการครับครับสั้นซากลากอยู่ครับนี่ครับ ครับบ้านลำชีตัวสุดท้ายนะครับ นอกนั้นก็ บ่มีแล้วครับนอกนั้นบ่มีครับนี่ครับ ครับ เที่ยงพอดีครับปลากินตั้งแต่เช้าเท่าเที่ยงครับบ่ได้หยุดจักเที่ย สกอร์ก็บ่ได้ขึ้นเพราะว่าบ่ได้มีเวลาเลยครับ
ครับหมายเลขคันเบ็ดเจ็ดสิบห้าครับมีอึ่งไข่สายยี่สิบ ห้าสิบปลาหนึ่งกิโลครับซีอิ๊วดำรอน้ำหนักครับ ดูตาชั่งเลยกันนะครับ ศูนย์จุดหก ครับ บ่น่าจุ่มเลยครับ
ครับ ศูนย์จุดหก ก็บ่ได้เงินห้าร้อยครับเอาให้พิเศษสำหรับปลาห้าขีดครับให้เงินห้าร้อยค่าน้ำมันรถ ครับถ้าเอารอบบ่ายนะครับสิให้อีกห้าร้อยครับ สิให้อีกห้าร้อยนี่แหละครับปลาล่อสั่งครับปลาล่อสั่ง ครับหลายครับสำหรับเที่ยงพอดีครับ ปลากับเขาหิ้วสั่งอยู่จังสี่เมื่อตะเช้ามา ครับ ช่วงสี่เฮ็ดให้เจ้าของบ่เมียอยู่ต่อไปอยู่
ครับหมายเลขคันเบ็ดหนึ่งหกสี่ครับหนึ่งหกสี่ หนึ่งหกสี่ทีมงานหน้าค่าครับมีอึ่งไข่สายยี่สิบ ห้าสิบปลาสองกิโลรอน้ำหนักครับ สี่จุดสี่ ครับ
ครับ เอาสิ ให้เบิ้งซ้ำนี่ก่อนนะครับให้เบิ้งซ้ำนี่ก่อนครับโอเคครับ รอบบ่ายสีท้ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ้งอีกครับว่าปลาของน้องหมูน้อยเขาจัดซ้ำใดครับ แต่เช้า จนฮอดเที่ยงก็ได้เข้าคิว
หมายเลขคันเบ็ดสามสิบแปดครับทีมงานฟิชชิ่งเกมสามสิบแปดมีอึ่งไข่สายยี่สิบปลาหนึ่งกิโลแล้วก็สายห้าสิบ
บ่ได้พักผ่อนเอาเลยครับ โอเคครับ